สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาคนมาดูการเปรียบเทียบนะครับไผ่กิมซุงนะครับ กับไผ่ซางหม่นนะครับ ปลูกในพื้นที่แห้งแล้ง จะโตดีต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งไผ่ทั้งสองที่นี้เราก็ปลูกพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือปลูกอยู่ที่สวนป่าของผมเองนะครับ ปลูกแล้วก็ทิ้งเลยครับ ปลูกแล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้รดน้ำอาศัยน้ำฝนธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าไผ่กิมซุงกับไผ่ซางหม่นมันจะต่างกันไหมนะครับ อันนี้คือไผ่ซางหม่นครับเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือแล้งนะครับเนี่ยดินทรายเลยครับเป็นดินทรายเลยครับมาให้ดูดินแล้วอันนี้คือดินลักษณะของดินครับเนี่ย เป็นดินทรายเห็นเขาปลูกอ้อยครับเนี่ยดินทรายแบบนี้เลยแล้งมากครับเนี่ยนี่ครับ ก็เอาไผ่ซางหม่นมาปลูกนี่คือไผ่ซางหม่นครับ ถามว่าเหมือนอย่างที่คิดไหมนะครับ ก็บอกว่า อาจจะไม่เหมือนนะครับ ก็อาจจะ 50% จากที่คิดนะครับ ก็จากที่ เหตุผลที่ปลูกไผ่ซางหม่นคือว่าหนึ่งเป็นไม้ไผ่ที่ลำใหญ่ ลำใหญ่สูงแล้วก็ไม่ค่อยมีกิ่งแขนงนะครับอันนี้คือที่เราตัดใจซื้อซางหม่นมาปลูกนะครับ แต่พอเอาปลูกในพื้นที่แห้งแล้งนี้ ก็เจอว่าลำมันจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มันแล้งนะครับ ลำไผ่ก็เลยจะเล็กๆแบบนี้เองนะครับเนี่ยลำไม่ค่อยใหญ่เลยนะครับเล็กๆเอง แล้วก็ไม่สูงด้วยครับเนี่ยไม่ค่อยสูงมากนะครับนี่ครับ นี่ครับ ส่วนกิ่งแขนงก็โอเคครับรับได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่ในต้นแรก บนต้นที่สองครับต้นที่สองนี่ครับ ต้นนี้ก็เล็กนิดเดียวเองครับเนี่ยไผ่ซางหม่นนี่ครับ นี่คือไผ่ซางหม่นนะครับ นี่ครับ ทีนี้มาดูไผ่กิมซุงครับไผ่กิมซุงหรือเขาเรียกว่าไผ่ตรงลืมแล้งครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นไผ่สมชื่อเลยสมชื่อไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ก็เพราะว่า มันเป็นไผ่ที่ ทนแล้งดีมากนะครับเนี่ยปลูกในพื้นที่แห้งแล้งดูครับเนี่ย ก็ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ นี่ลำใหญ่แล้วก็สูงนะครับ แต่ว่า ก็มันจะไม่ค่อยตรง อันนี้ก็โอเคครับ เพราะว่าเราก็เข้าใจอยู่ครับว่าไผ่กิมซุงเนี่ย ข้อเสียมันก็คือว่ามันจะรกนะครับ ก็คือมันจะมีกิ่งแขนงเยอะนะครับ แต่ นี่ครับ แต่ว่ากอนี้ก็โอเคนะครับ ก็รับได้นะครับ ตามที่เราคาดหวังนะครับ ก็คือ มีลำใหญ่ ต้นสูงดีนะครับ แล้วก็ไม่กิ่งแขนงก็มีบ้างแต่ไม่เยอะ ส่วนหน่อก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ เพราะเห็นรอยคนมาสับอยู่นี่นะครับ นี่ครับ นี่คือกอกิมซุงนะครับ ส่วนนี้ก็อีก3กอนะครับอีก3กอก็กิมซุงนี่คือกอที่2กอที่3กอที่4ครับนี่ครับ ดังนั้นในพื้นที่แล้งแบบนี้นะครับ ก็บอกเลยครับว่าไผ่กิมซุงมาน่าปลูกกว่าไผ่ซางหม่นครับ ไผ่ซางหม่นก็อาจจะเหมาะกับพื้นที่ที่มันไม่แล้งมากนะครับ หรืออาจจะมีระบบน้ำนะครับ แต่ถ้าแล้งแบบนี้นะครับแล้งแบบแล้งจริงๆนะครับ คือดินทรายเลยไผ่ซางหม่นจะดีกว่าแบบนี้ โดยเฉลี่ยแล้วคือต้น จะลำใหญ่สูงนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่คือไผ่กิมซุงนะครับ <laughs> ส่วนนี้คือซางหม่นนะครับนี่ครับซางหม่นก็ประมาณนี้นะครับ คือถามว่า เมื่อเทียบขนาดกอ ลำต้นความสูงเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่า สิ่งที่เราคาดหวังจะต่างกัน เพราะว่าเราหวังว่าไผ่ซางหม่นนี่มันจะ ลำใหญ่ สูงตรงนะครับ แต่ว่าพอมาปลูกในพื้นที่แล้ง ลำมันก็จะไม่ค่อยใหญ่ แล้วก็จะไม่ค่อยสูงนะครับจะไม่สูงมาก นี่ครับในความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็เลยมองว่า ถ้าเกิดเรา จะปลูกไผ่ในพื้นที่แล้งนะครับ ระหว่างซางหม่นกับกิมซุงก็แนะนำว่าให้ปลูกกิมซุงจะ ได้ผลดีกว่านะครับนี่สำหรับคลิปนี้ ก็แลกเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ ใครเห็นต่างไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ